ถ้าไม่ห่วงของตระกูลเนี่ยนอนไปแล้วนะเนี่ยสองคนเนี่ย
ဒါပါလေ
แล้วของมายัง
ยังโทรหาแต่เที่ยง
ဟမ်
ว่าเดี๋ยวจะมาวันนี้เหรอ
ဟမ်
ใช่แล้วก็บอกโทรมาหาตอนเที่ยงพี่ของกำลังจะออกแล้วนะรอรับด้วย
ကဲသမောဒီတောင်းစားမှာဖြစ်ပါတယ်
ป่านนี้มันยังไม่มาเลยไม่กล้านอน
သမောဒီတောင်းစားမယ်နော်
กล้าจะเนื้อไม่กล้าหลับแล้วกลัวงูมา
သမောဒီတောင်းစားမယ်
ที่จะฟ้องอ่ะ
နား ရက်မှာသမောဒီတောင်းစားမယ်လို့
ถ้าโทรหาต้องรับนะถ้าไม่รับ มีผิดทางอาญากฎหมายกฎหมายศาลเตือน
เนี่ยถ้า
อันนี้อะไรพี่วัน
ไม่รู้
ถ้าถ้าเกิดว่าไม่รับมันอ่ะมันจะเลื่อนวันทีเนี้ย
ကောက်เหนียวใช่ไหม
อืม
ကောက်เหนียว
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้นะถ้าว่าไม่รับอ่ะมันขึ้นเลยว่าเราปฏิเสธ
อันนี้ชาเย็น
อืม
การรับของของมวยที่ที่มันตีกลับวันนั้นอ่ะ มันบอกปฏิเสธการรับของ
ကဲ
ดูดิพี่สี่
สูงก็ตำไม่ได้หรอก ตำ
สี่ครับ
ลาบหมู
ได้ดูหลาบ
ส้มตำ
ห้าสิบบาทเลยเนาะ
อันนี้เนื้อมั้ง
เนื้อเนื้อเนื้อมาแพงได้เนาะ
ว้า
นี่ใส่ใส่นี่แล้วเนาะ
ห้าสิบบาทป้าเอ้ยไปซื้อมาจาก สองขีดด้วยค่ะไม่กินอะไรป้าเอ้ย
พอแล้วเดี๋ยว
อืม
กินอร่อย ที่ปลาสั่งให้ ไม่เดี๋ยวจะใส่กรณีมาประเทศอะไรมาประเทศอะไร
အေးထည့်လိုက်မ တည်း
มา
กินได้เนาะ
ကဲ
มาจากวัด
ชาเขียว
ขนมขนมนี่แค่เอาไปจับเทจับเทอย่างเดียวเลย
กาแฟ အစိမ်းရောင်သောက်မှာဖြစ်ပါတယ်သောက် ကောင်းနေရော
เมื่อวานในบ้านขอมอย่างสนุก
เออเห็นเห็นโมเห็นพี่กุ้งลงเฟซอยู่
ကဲလူချင်း စိုက် ကော
โมจิโมจิอยากไปวัดที่วัดภูเขาทองที่เราไปโน่นไงเราก็เลยพาไปไป นั่งรถไฟไป
อันนี้ก็ကောက်ညှင်းအလုံးဖြစ်ပါတယ်
อืม
อันนี้ก็อะไรอ่ะเนี่ยฮะที่ว่า
เข่าด้วยอะไรไม่รู้ของกุ้งเข้ามา
ထမင်းနဲ့ကြက်ကြော်ဖြစ်ပါတယ်
ไปเอาข้าวดิ
อันนี้อะไรอ่ะ
โก้ไปเอา
อ๋อ
กินมาม่า
မမဒါကမမပြုတ်ဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကောက်ညှင်းကောက်ညှင်းထုပ်ဖြစ်ပါတယ်ရှမ်းကောက်ညှင်းထုပ်ပါရှမ်းကောက်ညှင်းထုပ်ပါဒီမှာအာလူးကြော်တွေပါပါတယ်ဒါကတော့အာလူးကြော်တွေပေါ့နော်
ยืนอยู่ก็ไปดูไม่กัด
ดู
ဒီမှာပက်ရက် မှာ
ดู
ประตูของน้ำ
ดูเม็ดเหมือนกับพิษทางพิษแล้วมือเลย
เอารีบขนาดนั้นเลยตายห่าแล้วกู ติดรีบแล้วติดรีบแล้วด้วยข้างมา
อะไรกัด
ปลา
มาเป็นกระขาที่พี่อุ้ยหีบเหรอ อ่อนเต็มเต็มเลย ก็ เดี๋ยวจะโดนเตะเทเออวางไว้มุ้ยเรากินด้วยกันมาเฮ้ยตรงนี้รถเขาจะวิ่งไหม
วิ่งน้องวิ่งไปทางนู้นเลย
เนาะรอดูด้วยกัน
ไม่ได้ก้อยเนื้อเฉย
มาก็มุ้ยแม่ขยับไปตีนู่นเลย
เพื่อนก็บ้าน ดูเพื่อน
เสือน่ะ ขยับไปตีนู่นเลย
โอ้ยไม่ต้องหรอกใครจะมา
จะได้พิงเอาเดี๋ยวรถเขาวิ่งมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเหยียบขาเอง
ไปได้มอไซค์อ่ะ
อืมไม่ต้องจริงหรอ
นั่งโก้ต้อง
เออ
บ้านนะ
นี่สาวๆเนาะสาว
โอ้
เนี่ยอ่ะพ่อดึงนี่
แบบนี้ห้าสิบเลยไม่กุ้งด้วย
ๆสาว
โอ้ยนี่ห้าสิบบาทเองเนาะโอ้ก็ร้อยนะ
อะไร มันคือ
ไอ้อ้อไงเนี่ย
อ๋อส้มตำนะเอออร่อยมากบ้านอ้วน
ๆนะ
รวย บ้านอ้วนอร่อยถ้ามา มาใส่ที่ได้ พอมาชีวิตแล้ว
กูดูไปไหนเที่ยงไม่ใช่เหรอเดี๋ยวไปเอากาก็ไปเอาบ้านให้อัน
แม่มูลกำลังหายฟังเมื่อกี้วัน เอาไว้ใต้เสือหรือจะไว้บนเสือไว้ใต้เสือดีกว่าไหมมันจะได้ทับ เอ้ย เออนี่แหละ แม่มุ้ยเราให้ฟังเมื่อกี้นี่
ကဲကဲ စားကြမယ်စားကြ
ฮะ
พวกนั้นแม่มาช่วยนั่งดีๆพวกนั้นแม่มาช่วย
မယ်
บ้านใหญ่นะแม่มาช่วย ทำไมน้ำตาลช่วยเราไว้ บอกไม่ช่วยของแป๊บเดียวเอง
เราต้องล้างรถ
อ้าว
ล้างห้องน้ำปกติดีกันเลย
အော်ဒီကူ
ตั้งเขาเธอล้าง
ล้างห้องคนล้างห้องน้ำปกติ
ทำไม
ပြော
อ๋อโก้ถ่ายโก้ถ่ายวิดีโอโก้จะลง ยูทูบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลาบเนื้อส้มตำสองอย่าง
แล้วก็บอกว่าเป็นกุ้ง
อันนี้ลูกอะไร
ส้มกุ้งไงพันใหญ่พันเล็กมันมีพันใหญ่พันเล็ก
ใช่เนี่ย ไปกินแต่ลูกหน่อย
ได้หมาปะ ไม่ว่าลืมอะไร
ก็เหม็นใส
แล้วก็ปลาทำอะไร หาไม่ใช่ เรามาปิ้งนิกกันก็ต้องพูดแบบนี้พูดภาษา
လဲရလေ လဲရလေ
ก็
ဒီကူလဲ ရလေ
ปะ มุ้ยเราก็ต้องบอกว่าเรามาปิ้งนิกกันนะ
ได้
ต้องพูดอย่างนี้ ถ้าจะถ่ายนะถ่ายลง ยูทูบ บอกว่าปิกนิกกันมาปิกนิกกันเนี่ย
อะไรที่อะไรที่
เออมีขนมด้วย
อับเดียวอับเดียว เอ๊ะ
သူတို့ဘာသာစကားနဲ့တခွန်းတော့ခေါ်လေ
อืม
ဘာသာစကားနဲ့တခွန်းတော့
อ๋อ
เอาฝานี่มา
ไม่โก้ไปถึงบอกว่า อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรให้ก็ช่วยโฆษณาให้
อันนี้ส้มตำปูปลาร้านะมุ้ยภาษาพม่าเลย
ဟုတ်ဘူးသူတို့ ဘာသာစကားနဲ့
พูดภาษาพม่าเลย
ပြန်ပြော
ไม่
ไม่เป็นไร
โก้ให้ก็คุยภาษาที่
อันนี้ขนมหวานค่ะขนมหวานค่ะ
เออช่อเนี่ยสวยมากเลยพี่
အာ
อันนี้
ให้ก็ดูหน้าด้วย
อันนี้มาม่ากินกับส้มตำ
အာ အာ
อันนี้ตำปูปลาร้าแซ่บอีหลีเด้อ
โอเค
ตัวมีหน้าแบบเปียเลย ตัวมีหน้าแบบดิ
อันนี้อันนี้ลาบอะไรหรอ
รับเนื้อ
อันนี้ลาบเนื้อค่ะลาบเนื้อแซ่บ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 
สวย
เอา
อันนี้ก็น้ำดื่มค่ะถ้ากินแล้วก็คล่องคอ
โอเค
เรามาปิกนิกกันที่
โอเค
สถานที่แห่งนี้
โอเค
เย็นสบาย
โอเค
มากินด้วยกันนะคะ
မင်းတာပါ တွေ့လေမင်းတာပါရဲ့
โอเคอยาก
သူကကင်မရာရှားတယ်ကျူတယ်
เอาพี่วัน บอกดิเรียกเพื่อน
ฮะ
เรียกเพื่อน
เรียกเพื่อน
เพื่อนเรียกเพื่อน
เอ้ยจะบอกว่าไง
ก็มาปิกนิกไงเอามาปิกนิก
มามาทุกคน มากินเนาะ
ส้มตำส้มตำ
นี่ก็แซ่บแซ่บ
อืม
มามาเด้อ
โอเค
เอาภาษาพม่าเหรอ ภาษาพม่าเหรอ
พี่ป้าทำไร
อืม อ้าวภาษาพม่าก็ได้
ลาแค่ลาแค่ ซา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 เกาเดซากอมะกอนะ อันนี้มาม่าพม่าเรียกอะไรวะ
อืม
มาม่า
แม่แม่
ข้าวสวย
มาม่า
มาม่า
มาม่ามาม่า
เออมาม่าข้าวสวย
มาม่าข้าวซอย อันนี้ภาษาพม่าเรียกอะไร อันนี้แจ้อะไรหนังไก่
เจี๊ยบตีเจียว
ฮะ แจ้ตี
เจี๊ยบตีเจียว
เจตยีจอ นี่นะ ภาษาไทยหนังไก่ ภาษาพม่านี่เจตยีจอ
เจี๊ยบตีเจียว ติโมดีละ
อร่อยมากกรอบกรอบ
โอเค
ติโมดีละ
อืม
อันนี้ติโมดีละ
อืม
ติโมดีค่ะลองกินให้ด้วยนะ
อันนี้ตีโมดีทา ตีโมดีทาใส่ อันนี้ตาหน้านะ
ใช่ไหม
ตานาตานา แซ่บแซ่บอืม
อร่อย
แซ่บ เก้าเดเก้าเด เดี๋ยวเขาบอกคนนี้ใครวะ มันเป็นคนไทยหรือพม่าวะวะ
เอาลาบหมูด้วยดิ ลาบหมู
เออรับหมอไม่กินพี่กุ้งไม่กิน
อ๋อ <laughs>
พี่อ้วน
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
พี่อ้วนกินให้พี่อ้วนโฆษณา
ให้พี่อ้วนกินแล้วก็พูดด้วยเขาลงยูทูบเขา
เอาเอา ให้
อร่อยไหมน่ะ
เอาเอาลองดูดิ
หนูรู้ว่า พี่พี่พี่กุ้งกินเมื่อกี้ขนม
อืมส้มตำมันเนี่ยอร่อยมาก
ส้มตาลลอยใช่ปะ
อืม
อร่อยไหมพี่วัน
สุดยอดสุดยอด
โอเค
กินกับนี้อร่อยที่สุด
โอ
ปลาส้มตำเขาอร่อยอ่ะ
โอเค
มันบอกแล้วติดใจ
เนาะปลาร้าเขาอร่อย
นี่ดาราดารา
ไม่บอกว่าจะลง YouTube จะได้แต่งตัวสวยๆ
อ๋อนี่สวยอยู่แล้ว เนี่ยดูดิ
สวยหน้าพี่สวยมาก
เออใช่
น่าอย่าเบลอเธอ อืม
อร่อยนะ
เอา
อันนี้น้ำคนละแก้วน้ำคนละ
เอาพี่ปานนั่งดิ
เอาไว้ข้างล่างกันก็ได้
ปานนั่งนะพี่ปาน
น้ำชานมกินไหม
นั่ง
ลูกไม่มันกันนะ กองพี่วันหน่อยกองห้วยมันแซ่บเผ็ดมาก
ไม่เอาพี่เอา ทำไมเหรอบ้านลูกสาวติดโควิดเหรอ?